มาอีกแล้วครับมาอีกคันแล้ว วันนี้กอก้านปล่อยให้ จัดให้เต็มที่ครับ <laughs> นี่ครับกอก้านเนาะวัยรุ่นห้วยโก๋นครับ ต้องขออนุญาตเจ้าถิ่นครับ <laughs> วันนี้มาแย่ง แย่งพื้นที่ครับ อู้ดันหนึ่งพิเศษมาพี่น้อง เอา โอ้หล่อครับกันนี้หล่อหล่อ ส่งเดิมโรงงานครับ เอฟ เอ็ม สอง พี ครับสามร้อยแปดสิบแรงม้าเนาะ วิกเตอร์ห้าร้อย โอ้ดูถังครับใหญ่เบิ่มเทิมครับ ใหญ่เหลือเกินครับถังเนาะ เออ วิกเตอร์ วิกเตอร์ถอนต่อโชว์ไหม <laughs> อ่า ลั่นไปเลยครับ โอ้ ขึ้นสบายๆอยู่เนาะไม่มีฝนครับวันนี้ ก็กั้น บอกเอาเต็มที่เลยพี่วันนี้ <laughs> ต้องขออนุญาตด้วยครับ โอ้ไล่กันมาครับวิกเตอร์อีกคันครับ เข้าซ้ายสุดแล้วก็ออกขวาเนาะ พ้นจากเนินนี้ไปก็จะสบายหน่อยครับ เพราะว่า เนินจะไม่เยอะตรงนี้จะชันที่สุดครับ แต่วันนี้ฝนไม่ตกครับดีหน่อยครับ วัยรุ่นข้ามแดนครับวัยรุ่นข้ามแดน ไทยลาวเนาะ แรงลายขึ้นมาแล้วครับ โอ้คันนี้ หนึ่ง เอ ครับพี่น้อง หนึ่ง เอ เนาะตัวนี้ สามซีซีครับ เอ โอ เก้า สี่ เออแรงก็ยังดีอยู่ครับ เออ อุ้ย โอ้ถุงลมครับระบบถุงลมเนาะ แก๊งน้ำมันครับแก๊งน้ำมัน สบายอยู่ครับสบายอยู่ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ครับ สามร้อยสี่สิบสี่แรงม้า ต่อกันด้วยสแกนเนียครับ โอ้ สแกนเนียนี่ของเขาดีครับแต่ ส่วนมากเป็นเพลาเดียวเนาะที่ดูดูมา ก่อนขึ้น ตัวนี้นี่ สามหกศูนย์ครับ พี สามร้อยหกสิบเนาะสแกเนียตัวนี้ โอ้แรงเหลือๆครับ อยาก อยากฟังเสียงโบหวานๆบ้างครับ <laughs> เออ เอ้ยสะดุดหรือเปล่า <laughs> โอ้ยังไปได้สบายๆเนาะ วันนี้ก็ก้านไม่เอาคลิปเลยครับปล่อยให้ ผม ถ่ายเลยครับ <laughs> บอกวันนี้ไม่มัน ต้องรอฝนตกครับ มาอีกคันครับมาอีกคัน ก่อการบอกปล่อยปล่อยให้เต็มที่เลยครับวันนี้ <laughs> อยู่ดีครับ เอ้ยของแรงครับของแรง โอ้ดันเสียงลั่นมาเหมือนกันครับตัวนี้ ตัวนี้นี่สี่ร้อยสิบหรือเปล่า โอ้ เสียงนี่เอาเรื่องครับ จำไม่ผิดนี่น่าจะสี่ร้อยสิบครับตัวนี้ ใช่ไหม โอ้สามร้อยเก้าสิบครับ จี ดี อี ครับสามร้อยเก้าสิบเนาะ อีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่ง โอ้สบายครับ โอ้วัยรุ่นหลังเตาขึ้นมาครับพี่น้อง เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ครับ จะแทงเหลี่ยมแทงลายไหมโอ้แทงเหมือนกันครับ โอ้ยวัยรุ่นหลังเตาครับ เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ครับ แทงเหลี่ยมขวามาครับขึ้นขวาเนาะ
เอาไม่
โอ้ยสามหกสามหก <laughs> โอ้แรงเหลือๆพี่น้อง ไม่รู้ว่าใส่อะไรก็หลังเตามาเลยเนาะ
เอามาใส่ลูกล่าง
ก่อการครับก่อการ วัยรุ่นห้วยโกเนาะ ก่อการดำซิ่งวัยรุ่นห้วยโกครับ นี่ครับตัวจริง
ตังใดตัง
<laughs>
ตังสวนประโลงสี่ตังเข้าสนามท้อนี่
โอ้สบายนะครับสบาย